สวัสดีค่ะทุกๆคน Nui Davis นะคะ สวัสดีจากฝั่งสหรัฐอเมริกานะคะ วันนี้ที่รัฐจอร์เจียอุณหภูมิก็จะเย็นนะคะ มันก็ยังอยู่ในช่วงฤดูหนาวอยู่นะคะ อีกสักประมาณ สอง เดือนนะคะ ก็น่าจะเข้าสู่ช่วงเวลาที่อบอุ่นขึ้นนะคะ ก็จะเข้าสู่ช่วงสปริงค่ะ หรือว่าใบไม้ผลิในอีกไม่นานนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นุ้ยจะพาทุกๆคนนะคะ ไปตลาด Asian Market ใกล้ๆบ้าน เป็นซูเปอร์เล็กๆนะคะ แต่ว่ามีของทุกสิ่งทุกอย่างที่นุ้ยต้องการนะคะ ก็ไม่ต้องขับรถไปไกลถึงในตัวเมืองแอตแลนตานะคะ นุ้ยดีใจมากเพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลบ้านนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ที่ทำงานด้วยไปกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ นุ้ยจะมาดูไส้กรอกอีสานนะคะ เห็นเมื่อประมาณสัก สองสาม วันก่อนนะคะ นุ้ยมาซื้อของแล้วมันมีสินค้ามาใหม่นะคะ มาดูกันว่าจะยังอยู่ไหมนะคะ ไส้กรอกอีสานค่ะ มาดูกันนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นปลา ไส้กรอก หมูปิ้งนะคะ ที่มันเป็นแบบแช่แข็งมานะคะ มันก็จะมีทั้งของเกาหลี ของคนจีน ของคนเวียดนามนะคะ เป็นของคนเอเชียนะคะ ในตู้แช่แข็ง freezer นี้นะคะ ก็เป็นพวกลูกชิ้น พวกไส้กรอกต่างๆ แล้วก็มาเลือกดูเอานะคะ บางทีก็จะมีของคนลาวด้วยนะคะ ต้องดูดีๆนะคะ มีหมูสับแช่แข็งก็มีไส้กรอก กุนเชียงนะคะ เนี่ยนะคะ เลือกดู และนี่ค่ะ เป็นไส้กรอกอีสานที่นุ้ยเห็นเมื่อประมาณ สองสาม วันก่อนนะคะ เมื่อ สองสาม วันก่อนเนี้ยยังมีแบบเยอะมากๆเลยนะคะ แสดงว่ามีคนที่ซื้อไปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปลองนะคะ จะเอาไปอุ่นในหม้อไร้น้ำมันนะคะ มันไม่กระเด็นนะคะ เพราะว่าถ้าทอดเนี่ยมันก็กระเด็นเต็มไปหมด ถ้าทอดในน้ำมันน่ะนะคะ และนี่ทุกคนมาดูในตู้แช่นี้นะคะ มันจะมีพวกเห็ดต่างๆ แล้วนุ้ยไม่เคยเห็นนะคะ เห็ดแบบสีขาวๆอันนั้นน่ะ นุ้ยไม่รู้จักมันคืออะไร เพื่อนๆรู้จักไหม คอมเมนต์บอกนะคะ ก็จะมีพวกผักกวางตุ้งนะคะ มะระ ผักใบเขียว ไส้ เอ่อ มีอะไรนะ ไส้ <laughs> ยังวนเวียนอยู่กับไส้กรอกนะ ก็มีผักบุ้งด้วยนะคะทุกคน ตู้แช่นี้ก็จะเป็นพวกถั่วงอกนะคะ ผักต่างๆ ก็มีพวกฟักทองนะคะ ผักนะคะ เยอะแยะเลย นี่ มีมะละกอด้วยนะคะทุกคน ลูกนี้นะคะ ลูกเล็กกำลังดีเลยค่ะ เวลาเรากินเราก็กินได้ลูกนึงก็สักประมาณสี่ครั้งได้สำหรับนุ้ยนะ นุ้ยกินคนเดียวนะ ผักบุ้งเนี้ยนานๆจะมาที อันนี้นุ้ยเห็นนุ้ยต้องรีบหยิบนะคะ จะเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ อืม กลืนน้ำลาย ผักบุ้งนุ้ยก็จะเอาทำ เอ่อ แกงเทโพนะคะ แกงกะทิเทโพ เห็นกองกองอยู่คือของนุ้ยนะคะ เดี๋ยวต้องไปเอาตะกร้ามาใส่นะคะ แวะมาตู้เดิมค่ะ ตู้ ตู้ผักนะคะ เนี่ยทุกคนก็จะเห็นพวกสินค้าต่างๆนะคะ นุ้ยก็มาหยิบเห็ดนะคะ มันก็จะมีพวกเห็ดเข็มทองนะคะ จะมีเห็ดนางฟ้าด้วยในบางครั้งนานๆจะมาทีนะคะ เห็ดนางฟ้า ตรงนี้ก็จะมีพวกกิมจินะคะ มีผักชี ผักกาดขาวนะคะ กะหล่ำปีนะคะ เป็นของพวกดองต่างๆ ก็มีพวกผักกาดดองนะคะ เนี่ยเห็นกระปุกสีส้มๆทางซ้ายมือก็จะเป็นกิมจินะคะ ร้านนี้เนี่ยอยู่ไม่ไกลที่ทำงานเลย นุ้ยเดินมาได้ประมาณ สาม นาที สี่ นาทีก็ถึงนะคะ และนุ้ยก็ซื้อของกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ได้ไส้กรอกนี้มา ราคาก็อยู่ที่ประมาณ หก ดอลลาร์ได้นะคะ หก ดอลลาร์ ได้ประมาณกี่อันทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ดอลลาร์ ตกอันละ หนึ่ง ดอลลาร์นะคะ ก็ประมาณ สามสิบห้า บาทสำหรับหนึ่ง หนึ่งอันนะคะ ไส้กรอกนะ หนึ่งอัน เพราะว่าแพ็คหนึ่งมันมี หก อัน แพ็คนี้ก็ หก ดอลลาร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า เอ่อ รสชาตินะคะ มันจะเป็นยังไงนะคะ นี่นุ้ยก็ได้มาแล้ว มันยังแข็งอยู่นะคะ เพราะว่ามาจากช่องฟรีซนะคะ ช่องแช่แข็ง ก็เอามาดูว่า เอ่อ ให้มันแบบละลายนะคะ เสร็จแล้วก็ผึ่งให้มันแห้งนิดหน่อยนะคะ แล้วถึงจะเอาไปใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ก็ผึ่งก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ อันนึงก็พอกินอยู่ทุกคน เพราะว่าถ้าให้ทำเองก็คงจะไม่สะดวกนะคะ เพราะว่านุ้ยทำงาน ห้า วันต่อสัปดาห์นะคะ เวลาเลิกงานมาก็อยากกินอะไรที่มันแบบรวดเร็วนะคะ ไม่ ไม่ต้องมานั่งทำเองเนาะ มันสะดวกกับเรานะคะ แต่ว่าสำหรับแม่บ้านคนอื่นๆที่อยู่ต่างแดนนะคะ บางท่านเขาก็ทำไส้กรอก ทำกุนเชียง ทำหมูยอกินเอง อันนี้นุ้ยนับถือมากๆเลยนะคะ แต่นุ้ยเนี่ยเป็นแม่บ้าน คล้ายๆว่าแม่บ้านสำเร็จรูปนะคะ นานๆอยากกินก็ซื้อมานะคะ ก็ไม่ได้ทำเองเนาะ เอาแบบสะดวกเราไว้ก่อนแล้วกันนะคะ ก็เอามาผึ่งให้แห้งก่อนนะคะ สายอะไรเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นสาย สายชาร์จแบตของนุ้ยนะทุกคน ชาร์จแบตไปถ่ายวิดีโอไปนะคะเนี่ยค่ะ ก็ผึ่งให้แห้งนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ไม่ได้ทำงานนะ นุ้ยก็ถ่ายทำวิดีโอมาให้ดูนะคะ ทำงาน ห้า วันต่อสัปดาห์นะคะ แล้วก็หยุด สอง วันนะคะ สอง วันนี้ก็จะเป็นวันธรรมดานะคะ ไม่ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์เนาะ เพราะว่าถ้าทำงานช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย ลูกค้าก็จะเยอะนะคะ ตารางก็จะเต็ม นุ้ยก็เลยเลือกทำงานที่มันเป็นแบบสุดสัปดาห์นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว บางคนเขาจะไม่ชอบทำงานศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะมีบางคนที่เขาไม่อยากทำ แต่ว่าสำหรับนุ้ยเนี่ยสบายมากนะคะ นุ้ยก็ไปทำงาน หยุดวันจันทร์อังคารก็ดีค่ะ ไปทำธุรกรรมต่างๆง่ายๆ ไม่ต้องลางานให้ยุ่งยากนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาเปิดดูกันนะคะ มันขึ้นว่า N นะคะ แต่ว่าตัวหนังสือตัว N เนี่ยมันหายไปนะคะ นี่นะคะ N โอเค แล้วก็ put stop อ่ะ ปิดไปเลย เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวมาเปิดดูกันนะ โอ้ ได้อยู่ค่ะ นี่น้ำมันมันก็ยังคงออกมาอยู่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะเอาใส่จานนะคะ เดี๋ยวไปค้นดูว่ามีขิงดองไหมนะคะ กินกับขิงดองน่าจะอร่อย เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ไส้กรอกอีสาน อันนี้เป็นไส้กรอกที่ซื้อมาจากตลาดเอเชียนมาร์เก็ตนะคะ มันอาจจะออกเป็นสีเข้มๆหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่านุ้ยชอบกินแบบสีเข้มๆนะคะ หน้าตาใช้ได้นะคะ น้ำมันค่อนข้างเยอะ ทอดจากหม้อทอด air fry นะคะ นี่ เรียบร้อยค่ะ ไส้กรอกทอด ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน เรียบร้อยค่ะ ไส้กรอกอีสานนะคะ อันนี้ทอดจากหม้อทอดไร้น้ำมันหรือว่า air fry นะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะตักขิงดองนะคะ เอาไว้กินแกล้มกับไส้กรอกนะคะ อันนี้ได้มาจากร้านเอเชียใกล้ๆบ้านนะคะ ที่เขาขายของ Asian Market นะ นี่นะคะ โอ้ ขิงดอง กล้องไม่โฟกัสเลย ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่ อืม ขิงดองนะคะ ชอบกินขิงดองมากทุกคน นี่นะคะ ครบสูตร อืม น่ากินมาก เดี๋ยวนี้ให้ดูขิงดองนะ กล้องไม่โฟกัสเลยนี่ Pickle ginger in brine นะคะ นี่โอ้เดี๋ยวหนูไปกินก่อนนะคะ น่ากินมาก วันนี้นะคะ วันหยุดเราจะมากินเมนูไส้กรอกอีสาน อันนี้หนุยเอาไปอบหรือว่าเอาไปย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันหรือว่า air fry นะคะ กินแกล้มกับกะหล่ำปี ขิงดอง พริกนะคะ พริกนี้เป็นพริกแช่แข็งนะคะ มีทั้งหมด หก ชิ้นด้วยกัน คิดว่าน่าจะกินไม่หมดนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะพาไปดูเอ่อหน้าตานะคะ หน้าตาหรือว่าซองผลิตภัณฑ์ที่นุ้ยซื้อมานะคะ ว่าเป็นยังไง ซื้อมาจากร้านเอเชียใกล้ๆบ้านค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ซื้อมาลองกินดูนะคะ คนทำหรือว่าบริษัทน่าจะเป็นคนลาวนะคะ เพราะว่าเขาเขียนหน้าซองเนี่ยเป็นภาษาลาวด้วยนะ โอเคค่ะ นี่น่ากินมากเลย ไปดูกันนะคะ